สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่กาญน้องสาวพ่อลี ที่เพิ่นให้เลขน้อยปกตินะครับ มื้อนี้หมอรวยตามให้แล้วนะครับ ลองไปติดตามรับชมว่าแม่กาญให้ตัวใดมานะครับ เป็นเลขน้อยโต ลองไปติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางแม่กาญเลขน้อยปกติให้เด้อนะครับ ในมื้อวานนี้แม่กาญเพิ่นก็ให้หมอรวยมาเป็นครั้งแรกนะครับ หมอรวยลงในคลิปสั้นเนาะ เพราะว่ามาสวยๆนะครับ เพิ่นให้มาเด่น 6 กับ 5 นะครับ จับคู่มา 64 65 67 มื้อวานเลขออก 68 ทั้งบนทั้งล่างนะครับ พลาดไปแต้มหนึ่งนะครับ แต่ว่าพ่อลีให้รวมน้อยพ่อลีนี่มี 68 นะครับ แม่กาญเราก็บอกอยู่ ให้ได้เลขวิ่งไปหาตัวใส่เอานะครับ เลขเพิ่นเลยบอกว่าไปเบิ่งของพ่อลีมีตัวใดชนกันบ่นะครับ เมื่อวานนี่ 68 พ่อลีมีนะครับ หลัก 6 นะครับ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยของพ่อลีวานก็ได้ มื้อนี้หมอรวยก็ตามมาแล้วนะครับ สำหรับเลขแม่กาญนะครับ เพิ่นจะให้มาส่วนใหญ่จะเป็นเลขวิ่งนะครับ หรือเลขเด่นนี่แหละนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาสองคู่คือเก่านะครับ เพิ่นก็จับมาให้คือกันนะครับ ประมาณนะครับ สามคู่สี่คู่เนาะ มื้อนี้มีสี่คู่นะครับ แล้วให้มา เฮาก็ลองมาเบิ่งว่ากับพ่อลีเฮาชนกันตัวใดแน่นะครับ ก็ลองไปรับชมนะครับ เลขของแม่กาญนะครับ หมอรวยเอามาแบ่งปันแล้วนะครับ ก่อนจะเบิ่งของแม่กาญเฮาก็มาขุดเว้าปราศรัยก่อนนะครับเนาะ ก็เรื่องของแม่กาญเนี่ยเพิ่นก็ถือว่าเป็นคนที่ให้หวยฮานอยปกติแม่นนะครับ วาดเพิ่นให้มานะครับ ก็พลาดแต้มเดียวนะครับ เลขเพิ่นบ่หลายตัวนะครับ ของพ่อลีก็รู้สึกว่า ก็ปล่อยไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งของพ่อลีเปรียบเทียบเด้อนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าพ่อลีนี่เพิ่นให้ตัวใดมานะครับ มีเลขที่ชนกับของแม่กาญบ่นะครับ ในหลักเลขวิ่งเพิ่นนะครับ เฮาก็ค่อยเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวเบิ่งของพ่อลีวันที่ 16 ประกอบก่อนเนาะ ก่อนจะนี่หมอรวยก็สิเบิ่งว่าพ่อลีมีเลขตัวใดชนกันบ่นะครับ กับของพ่อลี เดี๋ยวเปิดหาของพ่อลีแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนจะโชว์ของแม่กาญเนาะ คือบ่เห็นล่ะนะครับ เดี๋ยวหาของพ่อลีก่อนเด้อนะครับ วันนี้แม่กาญนะครับเพิ่นให้มาเลขวิ่งก่อนเนาะ เลขวิ่งนี่คือเลข 9 กับเลข 3 นะครับ ในมื้อนี้นะ เลข 9 กับเลข 3 นะครับ เฮาก็ไปเทียบกับพ่อลีเบิ่งว่าของพ่อลีนี่มีตัวใดที่เลขชนกับของพ่อลีมีบ่นะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งสำหรับการตัด ตัวเพิ่นนี่เพิ่นจะให้ เลขวิ่งนะครับ มาสองคู่ ให้เฮามาเลือกเอาเนาะ เฮามักตัวใดจับคู่เอา แต่ว่าเพิ่นก็ลองจับมาให้คือกัน เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นจับแม่น เพิ่นบ่พลาดแบบบ่พลาดนะครับ ก็มีพลาดมีเข้ามีหลุด แต่ว่าเฮาก็มีของของเองนะครับ มาจับใส่กับเพิ่นเลขวิ่งเพิ่น หรือเฮาจะจับใส่เลขเฮาก็ได้นะครับ หรือเบิ่งกับพอลี่เทียบก็ได้ เอานะครับ ตัวแม่กาญให้มาแล้วเด้อนะครับ ให้มานะครับ 93 นะครับ 95 97 98 นะครับ เป็นเลขสี่คู่เนาะนะครับ เพิ่นก็วงมาให้นำนะครับ เพื่อให้ 93 95 98 นะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยขออนุญาตโชว์นะครับ ตัวเลขของแม่กาญให้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ของแม่กาญนะ เลขฮานอยปกตินะครับ ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ มี 93 95 97 98 นะครับ นี่แม่กาญให้มาแล้วเด้อนะครับ เพิ่นเน้นมากกับ 93 95 98 เนี่ยพี่น้องนะครับ หรือพี่น้องอยากเห็นน้องพอลี่ประกบกันใส่เบิ่งเด้เนาะครับ ว่าพอลี่กับแม่กาญมีตัวใดชนกันบ่นะครับ หลักนี่นะครับ เอาเบิ่งของพอลี่นะครับ ว่ามีตัวใดชนกันกับของพอลี่นะครับ ลองเบิ่งนะครับ เฮาเปรียบเทียบใส่กันว่าหลัก 9 กับหลัก 3 ตัวใดน่าสนใจ น่าจะเข้าของพอลี่เนาะนะครับ นี่ของพอลี่นะครับ 16 พฤษภา เป็นเลขฮานอยพอลี่เนาะ ชนกับแม่กาญนะครับ ตัวใด หรือเฮามักตัวใดเฮาจับคู่ใส่เอานะครับ พอลี่เด่นมา 6 คือกัน เห็นว่าพอลี่เด่น 6 เด่น 1 กันวะ เฮาอาจจะไปเอาจับคู่ใส่กันก็ได้นะครับ สำหรับของพอลี่ของแม่กาญนะ ช่วงของแม่กาญอีกครั้งหนึงนะครับ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้งงเนาะนะครับ ตามนี้นะครับ เลขแม่กาญนะครับ ให้มา 93 95 97 98 นะครับ ส่ำนี้นะครับ เลขฮานอยของแม่กาญนะครับ ฮานอยปกตินะครับ ตามนี้ครับ เดี๋ยวก็จะพยายามตามให้นะครับ ลองเบิ่ง ลองไปทดลองเบิ่งเนาะนะครับ มื้อวานนี่บ่ได้ลงคลิปยาวเนาะ ลงคลิปสั้นให้ สำหรับแม่กาญเพิ่นมาหลายๆ จักหน่อยนะครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เอาตามกันต่อเนาะ ก็ลงให้เป็นคลิปยาวนะครับ เพื่อจะได้เห็นก่อนนะครับ ให้พี่น้องบ่เห็นคลิปแม่กาญเนาะ อาจจะลองไปเบิ่งช่องหมอรวยปันโชคเด้อนะครับ อีกช่องหนึ่งของหมอรวย ลองไปติดตามเบิ่งเด้อนะครับ เป็นช่องสำหรับเลขฮานอยโดยเฉพาะเนาะนะครับ ฮานอยเลขลาวนี่แหละ เพราะว่าหมอรวยก็จะพยายามเฮ็ดพวกเลขรายวันของพอลี่นะครับ เลขลาว เลขฮานอย หรือเลขแม่กาญที่ไปลงอยู่ประมาณช่องหมอรวยปันโชคนะครับ ก็ให้ลองไปเสิร์ชค้นหากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมอรวยนะครับ สำหรับเลขนะครับ เลขรวยรายวันนะครับ เลขที่ลงในซุมื้อนี่แหละนะครับ จะพยายามมาลงเลขใหญ่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้หมอรวยจะลงอยู่ช่องใหญ่ก่อนนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้รู้จักนะครับ ว่าเฮาจะไปตามเลข แม่กาญหรือเลขพ่อลีจั่งใดนะครับ ไปตามช่องทางใดๆ แน่ ก็สิมีช่องยูทูบเนี่ยแหละ หมอรวยปันโชคนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หมอรวยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ คุยจักหน่อยนะครับ รัฐบาลไทยก็ลงไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับ ให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ ผู้ใดที่ได้ติดตามเรื่องรัฐบาลไทยนะครับ ซื้อตัวใดก็ให้ถืกพี่น้องนะครับ ให้ได้เงินหลายๆ ได้เงิน เงินแสนเงินล้านพุ้นละนะครับ ทางหมอรวยก็พยายามหาคนฝันดีฝันเด่นนะครับ ฝันแม่นๆ มาแบ่งปันคือเก่านะครับ สำหรับเลขก็ลงไปแล้วเนาะนะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ลองไปเบิ่งเด้อนะครับ มื้อนี้ก็ลงช่วงวันที่ 16 ก็ลงหลายคนอยู่นะครับ สี่ห้าคนอยู่นะครับ ก็ลองไปติดตามกันเด้อนะครับ ช่วงท้ายๆ ก็อาจจะมีแต่ผู้แม่นนะครับ ก็มีน้องใหม่เข้ามาคือแม่ปานเนาะนะครับ แม่ปานนะครับ เพิ่นก็มาให้ใหม่คือกันนะครับ แม่ไพ่ก็โค้งสุดท้ายก็ลงไปแล้วนะครับ หรือจะเป็นแม่เก๋นะครับ ก็ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งนะครับ แม่ติ๋ม บ่แม่นแม่ติ๋มขายลูกชิ้นนะครับ แม่ติ๋มน้องสาวแม่ตุ้ยนะครับ ก็ฝันแม่นคือกัน ลงให้ไปแล้วนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ลองไปรับชมเบิ่ง อันนี้เป็นเลขคลิปน้อยปกติของแม่กาญนะครับ หมอรวยมาแบ่งปัน เอฟซีก็ถามหลายคนอยากลองเบิ่ง อยากได้ อยากเอาไปลองเล่นเบิ่งนะครับ ก็เอาเลย ก็เลยลงคลิปยาวให้ก่อนนะครับ ในช่องหมอรวยช่วยได้นี่แหละนะครับ ลองมาเบิ่งกัน มักก็ต้องติดตามนะครับ บ่พอก็ให้ไปกดติดตามช่องหมอรวยปันโชคนะครับ เพื่อเป็นการบ่พลาดโอกาสดีๆ เนาะ เอาชมพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ช่องนะครับ หมอรวยปันโชคเด้อนะครับ จะบ่ได้พลาดคลิปรายวันนะครับ คลิปเลขพวกฮานอยปกตินี่แหละ เลขพ่อลีนะครับ หรือเลขลาวพ่อลีนะครับ ก็ลองไปติดตามในช่องหมอรวยปันโชคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หลายๆ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอรวยนำแนวทางดีมาฝากมาต้อนนะครับ ก็นี่แหละเลขแม่กาญเพิ่นให้มา 9 กับ 3 นะครับ 93 95 97 98 เป็นเลขน่าสนใจมื้อนี้สำหรับเลขของแม่กาญนะครับ น้องสาวพ่อลีนะครับ ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนสำหรับแนวทางเลขฮานอยปกตินะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ให้เกียรติเวลาติดตามรับชมนะครับ เสียเวลามาชมคลิปหมอรวยให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ